โอ้อาหารการกินเริ่มแย่ว่ะ แล้วถ้าเราจะคราฟกรงนกเลยอ่ะใช้อะไรวะผมลืมไปแล้วใช้ทองแน่ๆ เอ้ยหม้ออาหารก็น่าสนใจ แต่เราต้องมีถ่านด้วย โอเค เราต้องมีถ่านเนาะ กรงนกใช้ ว่าเราต้องหาเขตบึงนี่ว่าใช่เราต้องมีเขตบึง โอ้โหว่ะทำกรงนกผมลืมไปว่าแม่งเราต้องไอ้นี่ด้วย ทำกับดักนกด้วย แม่งไล่ขั้นไล่ตอนเหลือเกิน แต่เราก็จะหิวตายแล้ววะ กับดักกระต่าย กับดักกระต่าย ผมได้ยินเสียงกระต่ายบักด้วย อะไรปกติตอนเย็นมึงต้องเข้าบ้านหมดแล้วไม่เหรอ เอาดักไว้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 เซ็ตเซ็ต เราไม่จำเป็นต้องใช้เหยื่อแล้วครับดักไว้หน้ารูนี่แหละเดี๋ยวมันก็ต้องติดแหละ เฮ้ยฮาว เดี๋ยวทำไมมึงต้องมาตอนเย็นด้วยวะ ชิบหายแล้วผมได้ยินเสียงฮาว โอ้กูทำแคมป์ไฟรอเลยคบไฟรอเลยนะ ดูทรงกูจะวิ่งทั้งคืนแน่ๆอย่างนี้ จริงๆเราก็มีเกาะอยู่นี่หว่าใช่ปะเฮ้ยเรามีเกาะอยู่ เกาะไม้ไงแล้วเราก็มีหอกด้วยสู้ได้ เสร็จกูแน่ มาเลยกูขอใส่ไฟที่บ้านก่อนอ่ะ ขอความสว่างหน่อยครับพี่ จุดเลย ผมจะเอาถ่านนะครับไม่ให้หรอก เอาหัวลามด้วยจบแล้ว ดีแล้วอย่าลามไปบ้านกูเป็นพอแล้ว ลามไปนี่ร้องเลยเนี่ย โอ้เป็นผงเลยอะ เริ่มเงียบแล้ววะ เดี๋ยวมันเริ่มมาแล้ววะมันเริ่มเงียบแล้ววะไอ้กินก่อนลุก เอาแรงหน่อย อ่ะกูถือหอกรอเลยมากูใส่เกาะรอด้วยมา <laughs> เอาว่ะสู้ฮาว เสียงมันเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวเห็นว่าเสียงมันจะเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแปลว่ามันเริ่มเข้ามาหาแล้ว ดีหน่อยไม่ใช่ตอนกลางคืนก็ดีมา ฮาว นี่ พี่รู้สเต็ปน้องนะไอ้น้อง ไม่ได้เด็ก อะมาตัวเดียวเหรอ เดี๋ยวนะเอ็งมาตัวเดียวจริงๆเหรอปกติมันมา2ตัวไม่เหรอ หรือว่านี่จะเป็นโอ้โหความโชคดี แต่ตอนนี้ความโชคดีก็น่าจะช่วยเรื่องความหิวไม่ได้ เอาเลยลูก เวลาเผาเอาถ่านก็พยายามแบบเอาเป็น ให้มันแยกแยกกันหน่อยนะครับเดี๋ยวมันลามทุ่งเดี๋ยวเราจะเสียทรัพยากรไม้ไปฟรีๆเลยนะ อย่างเงี้ยเผาได้ ได้ก็เฮียแล้ว ลามไหม ลาม ตรงนี้ป่าไม่ใหญ่มากเผาเลยอ่ะ เฮ้ยเอ้ยโอ้ยชิบหายมันเผาถ่านที่มันตกมาด้วยโอ้โห ไม่นะโอ้อุตส่าห์ได้ของฟรีอ่ะ เอ้ย มันทำมันลงไปนี้อ่ะ โอ้เอ้ยอุตส่าห์แบบได้ถ่าน drop มาเนี้ยโอกาส drop มันก็แบบไม่ใช่แบบ น้อยๆนะ เอ้ยไม่ใช่เยอะๆนะ โอ้ ได้แล้ว crock pot นี่ เราจะทำอาหารกินกันตรงนี้เลย ไปลูก ตอนนี้ครับ monster เดี๋ยวมาทำอ่ะ ปั๊บ ใจเย็นลูกกำลังทำอาหารให้กินอยู่เนี้ย <laughs> ท้องมันร้องไม่เลิกเลยอ่ะ กินลูกกิน กินลูก ตรงนั้นแหละ แล้วก็ผีเสื้อแล้วก็นี่ อ่ะปลูก ผมว่าผมต้องไปเก็บขี้เพิ่มมาแล้ว ป่ะเดี๋ยวเราไปเก็บขี้ beefalo ดีกว่า อ๋อ อยู่กันเยอะๆดีนะลูก เดี๋ยวฤดูหนาวเนี่ยพ่อจะมาโกนขนให้เกลี้ยงเลย โอ้แต่ถือว่าฝูงใหญ่ฝูงเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย คนนี้ก็มีทางไปต่อเหรออ๋อนี่ไงมีกิ่งไม้พอดี ตายเถอะจะลืมเก็บกิ่งไม้ได้ยังไงวะเนี่ย เคมีทางไปต่อด้วยครับ มีทางไปต่อด้วยวะจะพาไปไหนวะ เอ้ยนี่มันแมนเด็ก แมนเด็กมันเก็บตอนเย็นแล้วมันตามเราไม่เลิกเลยนี่หว่า มันเป็นพืชแบบสมุนไพรในตำนานนะแบบกินแล้วแบบทำให้หลับข้ามวันได้แต่ฟื้นฟูเลือดกับ ความหิวได้ดีมาก ไหนๆก็ดวงดีแล้วขออีกโอ้ยเจออีกต้นละของดีของดี ไหนๆก็ดวงดีแล้วขอให้ได้เจอแบบ เชสเตอร์ได้ไหม ถ้าเจอนี่จะก้มกราบ3ทีเลยตอนแรกบอกจะมาเก็บหญ้าไม่ใช่เหรอวะ โอ้ยลังใหญ่ลังใหญ่ โอ้เจอไอ้นี่อีกแล้วอ่ะเจอไอ้ชิ้นส่วนไอ้นี่อีกอะ ย้ายโลก โอ้เจอง่ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ปกติผมเล่นเองไม่ค่อยได้เจออะไรขนาดนี้เลยนะครับ อ่ะกินก่อนนะครับพักแรมอยู่ที่นี่เล็กน้อยถึงปานกลางครับ โอ้แต่เราก็เจอชิ้นส่วนตั้ง3ชิ้นนะชิ้นส่วนนะมันจะมีอยู่4ชิ้นนะเราเจอ3ใน4แล้วอะ โอ้ก็ถือว่า ดวงละเฮงเหมือนกันนะเนี่ยเรื่องแบบที่เราจะย้ายโลกกันนะลองเสี่ยงเข้าหลุมหนอนอีกครั้งหนึ่งอะ เพราะว่าผมอยากจะไปเจอบึงมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เจอบึงเราจะทำกรงนกไม่ได้เพราะว่าเราจะไม่ต้องใช้ต้นกกนะครับหรือต้นปาปิรุสนั่นเองแมงมุมนี่เจอเยอะมากฟาร์มอะไรก็ฟาร์มได้ ขอให้ไปโผล่ที่บึงนะเถอะ บึงบึงบึง หา ชาตินี้เราคงไม่เจอบึงแล้วครับ ทำไมมันมาโผล่ตรงนี้ได้วะเนี่ยผมอึ้งเลยมาโผล่ตรงนี้เองเหรอ นึกว่าจะไปโผล่บึงซะอีกถ้าโผล่บึงเนี่ยโอ้โห ผมเฮเลยอะ เก็บหินเก็บต้นหญ้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะทำฟาร์มเพิ่มนะครับ อะไรวะ หรือเราต้องลงล่างกว่านี้ หรือขึ้นบนกว่านี้ แหมที่เล่นนอกรอบนี่โอ้โหเจอเอาเจอเอานะบึงเนี่ย พออยากจะหาจริงๆนี่ไม่เคยเจอเลย มาแล้วจ้า โอ้ ไอ้นี่พอดีเลย ขอตัดหน่อยนะพอดีเกะกะมาก มันไม่สวย <laughs> เออ อุ้ยอุ้ยชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวกูตัดต้นไม้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะปลูกแล้วปลูกแล้วนี่ไงปลูกแล้ว อุ้ยบอสทีกาดโผล่มาเฉย นี่ไงลูก นี่ไงก็ปลูกต้นไม้แล้วนี่ไง จะสู้กับมันดีไหมวะเนี่ยของเขิงก็ไม่ค่อยจะมีด้วยสิอ่ะลองผมลองสู้มันดูแล้วกัน เพราะมันได้เนื้อด้วย ต้องตี2ฮิตมั้ง เออ2ฮิตได้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ แต่มันจะตายเมื่อไหร่ อึ๊บ โอเคได้ประมาณ2 ถึง 3นะ เอาที่2ดีกว่า3มันเกินไป อึ๊บ ตายจริงๆดิวะ ไอ้บอสตัวนี้มันเกิดอะมันเป็นผลจากว่าเราตัดต้นไม้เยอะเกินไปเว้ยแล้วเราแบบไม่ได้ปลูกป่าเลย จริงๆผมก็ปลูกไปเยอะนะแต่มันก็เกิดขึ้นมาได้เฉยเลยอะ อะไรวะ โอ้ยชิบหายกดไปทัน อยู่ใกล้มึงค่าสติกูก็ลดอีกอ่ะ เอาเข้าไป โอ้ย ดีนะใส่เกราะไม้อยู่เลยไม่เจ็บมากครับ ตายแล้วทีนี้วะ เออ เย้ ฆ่าบอสทีกาได้แล้ว โอ้โหตีตั้งนานเนื้อมึงให้กูชิ้นเดียวขอบคุณ แต่มันให้ไม้เรามานะ ไอ้ไม้มีชีวิตอะ เฮ้ยแต่ว่าเกาะไม้นี่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ค่า เฮ้ยพอประทังชีวิตได้อยู่เว้ย เฮ้ยต้องขอบคุณไอ้บอสต้นไม้เนี่ย โอ้เลยลูกเออ ว้าว แหมบ้านเรานี่ แหมดี ดีจริงๆอ่ะเฮ้ยได้เนื้อ กิน อิ่มอร่อยเฮ้ยเดี๋ยว แล้วกระเป๋ากูไปไหนวะ <laughs> ตกไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ โอ้ยตายแล้วทิ้งกระเป๋าได้ยังไงเนี่ยแหม ทิ้งของสำคัญแล้วได้ทำอีกได้ไหม โอ้ขาดหญ้า ขาดหญ้าก็ต้องไปหาปู่นะครับน้องๆ ถุย คนละหญ้าโอเค <laughs> เหมือนปัญหาเราแม่งมาแบบไม่รู้จบจริงๆว่ะพอแม่ง เหมือนไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนแบบ ทรัพยากรไม่มีเริ่มดีก็กลายเป็นเรื่องกินที่ไม่ดีพอการกินเริ่มดีก็กลายเป็นแบบ ค่าอะไรวะค่าสติแม่งเริ่มล่อย เจริญพร ไปครับวันที่8แล้วเราก็ คงจะต้องไปหา เขตบึงนะครับเขตบึง ซึ่งวันนี้ผมน่าจะลอง โอ้เราก็ไปไกลเหมือนกันนะ ผมน่าจะ ไปทางไหนดีวะ <laughs> ผมก็นึกไม่ออกนะผมนึกไม่ออกเลยว่าจะไปทางไหนดีอะแต่ว่าเราอาจจะต้องเดินแฉลบแหละมันไม่มีทางเลือกแล้ว ส่วนอาหารการกินเราน่าจะต้องไปหาแบบเอาดาบหน้านะครับอ่ะระหว่างทางเราจะเก็บเบอร์รี่ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วกันนะพี่คะอยู่ดีๆคำราชาศัพท์ก็มาเฉย ใช้คำราชาศัพท์หรือเปล่ายังไม่รู้เลย เดินไต่ขอบแบบนี้ไป ก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าทางมันตันแล้ว เพื่อนๆคิดว่าทางไหนจะเป็นไปได้ครับผมว่าทางข้างล่างเนี่ย ทางข้างล่างอะถ้าเกิดว่าเราลงไอ้นี่ไปอะยอมเสียค่าสติ ผมว่าทางข้างล่างอะผม มีความ รู้สึกอย่างนั้นอะว่าแบบ ถ้างั้นเราต้องไปเอากระต่ายก่อนนะครับ เอากระต่ายที่ดักไว้ <laughs> พูดเอากระต่ายพูดสะดูหน้ากลัวเลย เราดักกระต่ายไว้ตรงไหนวะ ไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงฉันได้ยินเสียงกระต่ายติด <laughs> ไปทำกระต่ายก่อน เฮ้ยโอ้ เดี๋ยวก่อนสำรวจยังมีเวลาอยู่นะครับเดี๋ยวผมทำอาหารก่อนเลยดีกว่า นะครับแล้วก็ผัก เฮ้ยต้องหาผักอีกหนึ่งชิ้นใช่แครอทตรงนี้ไง หาผักอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เมนูมิทบอลก็คือเป็นเนื้อสัตว์แล้วก็ผักอะไรก็ได้นะครับ ท่านี้คุณก็จะได้มิทบอลแสนอร่อย คือมันเป็นอาหารที่ ผมรู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วก็ทำได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็อิ่มท้องด้วยนะ โอ้ยตอนนี้ก็อยู่รอดแล้วสิ โอ้แผนการดักกระต่ายของเรานี่ใช้ได้ครับใช้ได้น่าจะอยู่รอดได้อีกวันหนึ่งนะเนี่ยกับอาหารเนี่ย ไปเดี๋ยวเราลง <laughs> ผมขำตัวเองตรงนี้ว่าผมเองก็ลืมไปว่า ไอ้มันจะไปโผล่ตรงไหนวะเฮ้ยรีบรีบรีบไปรีบไปเดี๋ยวมัน โอ้โหไม่เกลียดปะกบแม่งจะตีเราอะ โอ้ยกบแม่งอันตรายอันตรายโอเคมาโผล่ตรงนี้ โอ้ข้างล่างผมว่าข้างล่างอะมีโอกาสที่จะ เจอเขตบึง ผมว่ามีโอกาสสูงเลย <laughs> ไอ้เหี้ยทางตัน ที่พายแล้วโอ้โหค่าสติเหลือ130ยังพอได้อยู่นะ ยังพอได้อยู่ โอ้ยทางตันนะทุกคน ผมคำนวณผิดว่ะ ทางตันชิบหาย จะกลับไปที่เดิมก็อ่ะไหนๆเราลงมาข้างล่างแล้วก็สำรวจข้างล่างให้สุดนะครับ โอ้โหอะไรวะทำไมเซน <laughs> part ที่แล้วยังดวงดีอยู่เลยทำไม part นี้มันเป็นอย่างนี้ได้วะเนี่ย